โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยวันนี้เราอยู่ในรายการ Slooby Casting Gamer ครับสำหรับวันนี้เราอยู่ part ที่ 6 ครับ part ที่ 6 เนี่ย เราจะมาดูกันว่าเราจะเจอเพชรหรือไม่นะครับ โอเค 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 นะฮะ โอ้ย คันคันคัน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยโอ้โห คันจมูกว่ะ โอเค คันจมูก จมูกแดงหมดแล้วส่องกระจกมาเนี่ย นะครับ โอเค เราจะเอ้า วางด้วยกล่องขาบ้าปะเนี่ย โอ้โห บล็อกหายไปไหนหมด โอ้โหครับ โอเค เรา รู้สึกว่าจะจำทางกลับไม่ได้ละนะฮะ เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้จริงๆก็ขุดแม่งขึ้นไปแล้ว <laughs> นะครับ โอ้โห เจอลาวาอีกแล้ว เอ้ย ตรงนั้นขอให้มีเพชรเถิด สาธุนะครับ โอเค อ๋อ เจอ ขอให้เจอเพชรเถอะ นะ จะทำอีเตอร์เพชรแล้วก็มาขุด obsidian นะครับ แล้วก็ไปประตูนรกครับ นะฮะ โอ้ย เดี๋ยว ลำบากจริงๆ การที่มาขุดเหมืองครั้งหนึ่งเนี่ย โอ้ย นะฮะ โอเค ขุดไป ขุดไปครับ โอ้ เจอลาวาตรงนี้ครับ ลองดูก่อนว่าแถวแถวลาวาเนี่ย มันมี เพชรหรือไม่ครับ โอ้ โห ทะลักออกมาเลย โอเค เอ้ย โอ้โห สะดุ้งหมดทานนี่บ้า โอเค ค่อยขุดก่อน เราล่าเพชร ตอนนี้เรา โอ้โห <laughs> นับที่บ้านอีกกองหนึ่ง แล้วก็น้ำในตัวอีกกองหนึ่ง โอ้โห อ้าว โอ้โห มีหลายรูจริงๆครับ จริงๆ คือมันเยอะมากอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็มีอีกอ่ะ โอ้ ใหญ่มากอ่ะ ถ้ำนี่โห ขอมาครั้งหนึ่งแม่งก็ใหญ่ได้จริงอ่ะ ได้แบบใหญ่โคตรด้วยอ่ะ นะ โอ้โห โอ้ยังมีต่ออ่ะ อะไรวะเนี่ย ใหญ่เกินก็บ่น เล็กเกินก็บ่น <laughs> ผมว่าต้องมีคนพูดเงี้ยนะ ใครพูดสารภาพมานะ <laughs> เม้นมา เม้นมา นะครับ ขอให้เจอ โหย ตาฝาดอีกแล้ว ทำไมชอบมองเห็นเป็นเพชรวะ สงสัยหิวเพชรมากครับ หิวเพชร มันยังไงกัน อ้าว ทำไมน้ำกุม โอ้โห ตรงนี้ก็ไม่บอก อ้าว สรุปมันตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห แล้วกูอุดอะไรของกูวะเนี่ย สรุปน้ำมัน อย่าบอกนะว่ามึงมีด้านบนอีกอะ โอ้ย ใหญ่มากครับ ตรงเนี้ยแหละ ขอให้เจอเพชรเถอะ สาธุ เจอแต่ทองครับ เป็นอะไรที่น่าเชื่อมากครับ เพชรมึงอยู่ไหน มึงหายไปหัวไปไหนเนี่ย ฉันต้องการเพชร เพชรของฉันไปไหน ผมไม่ตายเพราะลาวาใช่ไหม โอเค เราต้องไปแบบระวังครับ นะฮะ นี่เป็นเซียน เอาติดหัว ไอ้เหี้ย กูกำลังชมว่าตัวเองเซียนเลย แม่งติดหัวเลยเป็นไงอ่ะ คงไม่ให้ผมพูดใช่ไหมล่ะ เนี่ย โอ้ มึงไปทางอื่นนะ โอเค ไหนวะ ว่าลูกกำเนิด ลูกกำเนิดของมันอยู่ไหน คันจมูกมาก โอ้โห ไม่ไหว เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห คันจมูก ใครมีวิธีแกะ โอ้โห ใหญ่ชิบหาย โอ้โห เป็นเจียนบ้านี่แม่งก็ใหญ่เกิน คือมันเหมือนเอาทุกดันมารวม ทำไมตรงนู้นมันเป็นเหมือน กำลังแบบจะได้ออกจากถ้ำอะไรแบบนี้ใช่ <laughs> แต่ความจริงผมว่าแม่งวิ่งไปแล้วแม่งน่าจะตันแน่นอนครับ 100% หรือเปล่า ลองดู นะครับ โอเค ปรับไฟอ่ะ แม่งมืด นั่นไง ใช่ด้วย ครับ โอเค เราลงเลยดีกว่า ขอให้เจอเพชรแล้วกันนะ เพชร เพชรจงมา โอ้ย ขุดอะไรเขากลัวไม่รู้เนี่ย เพชร โอ้ย ทำไมไม่เจอวะ เอ้ย เอ้ย ฟีลนิ่ง ฟีลนิ่ง โอ้โห เพชรจ๋า เพชรไปไหน ฉันต้องการเพชร เพชรของฉันไปไหน เดี๋ยวแป๊บ โอเค โอ้โห เอ้ย บนนู้น มีทางออกครับ นะ ออกจากดันเจียนใช่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวถ้าเราไม่เจอดันทางออกเราก็ออกแบบนั้นแหละ <laughs> นะ ต้องการเพชรโว้ย เพชรอยู่ไหน โอ้โห ลาวานี่มึงก็เยอะ <laughs> เยอะมาก คงไม่ตายเพราะลาวา ตายแบบอนาถนี่กูเลิกเลยอะ <laughs> เลิกเลย โอ้โห เฟียนิ่งข้าม มาเกิดแล้วครับ เฟียนิ่ง โอเค คันจมูกพักก่อน โอ้ย โอเค ทำไมมันคันจมูกวะ โอเค ตรงนี้มันอะไรเนี่ยทางตัน โอ้โหคุณตันมาทำทางอะไรหลายครั้งหลายรอบแล้วเนี่ยมันติดหลายคลิปแล้วนะ <laughs> จะรอดหรือไม่มาดูกัน โอ้ยรอดได้ไงไม่รู้ โอ้ย หงุดหงิดมากเลยไม่เจอเพชร <laughs> แค่เพชรอันเดียวหงุดหงิดเลย อย่างนี้ไม่น่าตั้งแผนล่าเพชรเลย เพชรนี่เป็นอะไรที่หายากมาก ผมว่า emerald แม่งหายากกว่านะ เพชรแม่งยังหายากกว่าอีก เอ้ยผมว่า emerald หายากกว่าครับ ตั้งแต่ถ่ายมายังไม่เจอเลยเจอแต่เหล็กครับเหล็กทอง ลาพีสถ่านนะครับโดยเฉพาะถ่านเลยเจอบ่อยมาก โอเคทางนี้ยังมี ตันไหมเนี่ยตัน ตันบ่อยมากครับ แล้วกูลงมาไงวะเนี่ย นั่นดิกูลงมาไงวะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหกี้เห็นติดไฟนะทำไมกูไม่โดนวะ โอเคปิดไฟละ โอ้ยเก็บเวลาอุด เร็วจริงๆ โอ้ยคันจมูกอ่ะ <laughs> คลิปนี้คันจมูกมาก โอเค โอ้ย โอเคเกือบตกครับ คงไม่ตายถ้าตายละวะนี่ผมว่าอนาถแล้วนะถ้าตายเพราะตกตายนี่กูว่าอนาถยิ่งกว่าอีกนะ อย่าตายนะ บอกเลยอย่าตาย โอเคครับ เราค่อยๆไปค่อยๆไปครับค่อยๆไปค่อยๆไปครับ นะฮะ เซียนอย่างผมมันไม่มีวันตายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเค คุณหินครับ เราต้องใช้หินแบบประหยัดมากครับ นะไม่ได้ประหยัดนิดนึงครับประหยัดมาก ติดไฟด้วยครับ แต่ว่าทอสกู ก็ควรประหยัดด้วยนะใช่ไหม เห็นแม่งติดจนถ้ำแม่งสว่างหมดแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเหี้ยโอ้โหคำว่า เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะครับ นะ โอ้โหเฮ้ยคิดว่า ถ้าไม่ใช่น้ำนี่กูว่ากูตายแล้วนะ คำว่า เต็มจอเลยครับ คลิปนี้อาจจะ โอ้โห ดังเพลง นะฮะอาจจะมีคำหยาบไม่มากก็น้อยครับไม่น้อยก็มากครับ โอ้โห เนี่ยเจอแหล่งกำเนิดลาวาตรงนี้ อุ่นแม่ง ใช้หินแบบประหยัดครับบอกเลย เฮ้ย เจอเลยคุณหน่อย ไม่มีอะไรโอ้โห ตรงนี้ก็ยังตก ความสวยมาเยือนแล้วนะฮะ เขาได้บอกกันว่าถ้าไม่เจอเพชรนะฮะเราจะ ความสวยนี่เพิ่มขึ้นนะฮะเกี่ยวเปล่า อันนี้คือผมพูดเองไม่มีใครพูดครับ แล้วมึงจะบอกทำไม บอกความมั่วให้คนอื่นรู้อ่ะเนี่ย เพชรอยู่ไหนฉันหิวเพชร เอ้ย กูคันจมูก เอ้ย ฮะ นะแล้วตรงที่เรามาตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห ทำไมลาวากูไม่ติดวะไม่เข้าใจ โอเคทำไมลาวาผมไม่ติดอ่ะ ตัวไฟนิดหนึ่งแม่งไม่เห็นเป็นไรเลย เจอเพชรเถอะ เกิดจบเวลาของเราแล้ว โอ้โห คิดว่าเพชรอีกอะเป็นไงอะลาวเพชร โอเค เหล็กแม่งเยอะละดูดิ <laughs> รวมในกล่องที่บ้านด้วย นี่ใครอยากเล่นแล้วรวยแบบผมฮะให้ผมไปสร้างโวให้ครับ ไม่เกี่ยวมั้งมันแล้วแต่โชคครับ ตรงนี้ขอให้มีเพชรเถอะ โอ้เจอ redstone แล้วทั้งที่ redstone แม่งหาง่ายโคตรๆแต่แม่งกลับยาก ว่าแม่งอยู่หน่วยเดียวกับ เพชรละ redstone เนี่ยถ้าเราขุดมาลึกสุดๆนะฮะมันจะเป็นอะไรที่หาง่ายมากครับ แต่ถ้าเป็นเพชรนี่ก็ถือว่าปานกลางครับเหมือนทองอ่ะ นะ โอเคเราจะมาเฟียนิ่งข้ามลาวานะ โอเคแม่งอุดอะไรไม่ได้เลย โห โอเค ขออนุญาตนะครับโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แค่กินอะไรเน่ามาวะเนี่ย บ้านกูอยู่คนเดียวนะเฟ้ย โอ้ เพชรเพชรเจ้าจงมา หินหมด รู้แล้วหินหมดอะแล้วมึงจะบอกทำเพื่อ นะฮะ โอเคอันนี้ผมพูดคนเดียว <laughs> บ้าปะเนี่ยพูดคนเดียวนะ โอเคโหฝั่งนี้ไม่มีเพชร ฝั่งนู้นล่ะ โอ้ลาวาแม่งก็โดนบ่อยจัง ครับโอ้ redstone นะครับ จะพูดหลายครั้งทำเพื่อ ว่า โอ้โห โอ้ พอดีเลยเอาไว้ทำวงจรนะฮะ เก็บไว้เก็บไว้ครับ แป๊บเดียว64อันละ redstone แม่งเป็นอะไรที่ขุดได้เยอะเหมือน lapis นะฮะ โอเคเราจะไปฝั่งนู้นอะ โอ้ ว่าแต่เพชรมึงไปไหนของมึงวะเนี่ย เพชรจ๋าฉันต้องการคุณโอ้โหคันจมูก เพชรอยู่ไหนฝั่งนู้นมั่งดี ฝั่งนู้นมีไหม มีแต่ obsidian ไอ้บ้า อุดแม่ง obsidian เฮ้ยอุด อุด ขออภัยค่ะรูนี้น้ำเยอะเกินอ่ะ ในเมื่อน้ำเยอะกู ทำลาวาหายไปเลย ว่าไปรอบนี้ part นี้ เพิ่งมาโผล่ part นี้ redstone เอ้ย นะ โอเค คง ไม่รู้กี่นาทีอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ฮะ เดี๋ยว มาต่อกัน part หน้าดีกว่านะฮะ part นี้เดี๋ยว ไม่ไหวอะคันจมูก <laughs> โอ้ รู้สึก part นี้ไม่พร้อมอะไรเลยอะนะฮะก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวอีกครับนะเดี๋ยวเราต้องไปข้างนอกอีกข้างนอกนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะแบบ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะก็สำหรับวันนี้ Goodbye ครับ See you again Goodbye ครับจะพูดซ้ำทำไมก็ไม่รู้ว่าสำหรับวันนี้ พอเหอะนะครับ ปรับให้เมื่อเทเซ ปาปา โอ้ยจะกลับบ้าน